สวัสดีครับผมนายอาทิตย์ ดินเสาประธานศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่ตั้งอยู่ที่บ้านศรีภูมิหมู่ที่สี่ตำบลแม่ขมีอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ครับ ที่ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนของจังหวัดแพร่เราครับ มีให้บุคคลมาเรียนรู้ทั้งหมดสิบสองฐานการเรียนรู้นะครับ ก็ฐานแรกก็เป็นฐานคนรักสุขภาพนะครับเนาะการแช่มือแช่เท้าด้วยน้ำสมุนไพรนะครับ เพราะว่าการแช่มือแช่เท้าด้วยน้ำสมุนไพรนะครับ ทำให้ระบบหมุนเวียนของเลือดดีขึ้นนะครับ ฐานที่สองก็เป็นฐานคนมีน้ำยานะครับ คนมีน้ำยาคือการทำน้ำยาอเนกประสงค์ครับสามารถนำไปใช้ในครัวเรือนของเราได้ครับ น้ำยาอเนกประสงค์ที่เราพูดก็มีน้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างห้องน้ำน้ำยาปรับผ้านุ่มแบบนี้ครับ กิจกรรมต่อไปคือการทำแซนด์วิชปลานะครับ การทำแซนด์วิชปลามีประโยชน์อย่างไรนะครับผมการทำแซนด์วิชปลามีประโยชน์คือการลดค่าใช้จ่าย ในเรื่องการให้อาหารของปลานะครับผม ฐานเรียนรู้ฐานที่สี่นะครับในศูนย์ของเรา การทำ ปุ๋ยหมักโบคาชิครับผม ฐานที่ห้าคือฐานการเลี้ยงไส้เดือน เอ เอฟ นะครับผม การเลี้ยงไส้เดือน เอ เอฟ นี่เป็นการลดต้นทุน ในการซื้อปุ๋ยนะครับ เราใช้มูลวัวนะครับ เป็นอาหารของไส้เดือนนะครับผม และปุ๋ยไส้เดือนของเรานะครับจะไม่มี แบคทีเรียหรือมีจุลินทรีย์ที่ทำให้เป็นอันตรายต่อพืชครับผม ฐานต่อไปคือการเลี้ยงแหนแดงนะครับกิจกรรมต่อไปคือฐานห่มดินให้ดินเลี้ยงพืชนะครับผมการห่มดินให้ดินเลี้ยงพืชมีประโยชน์ต่อพืชนะครับและในการห่มดินเราจะใช้ปุ๋ยโบคาชิของเรานะครับในโรยโรยบนหญ้านะครับผมเราใช้น้ำหมักเจ็ดรสที่เราทำในศูนย์ของเรานะครับรดบนดินนะครับผมช่วยให้ต้นไม้ชุ่มชื้นนะครับผมและเป็นการประหยัดปุ๋ยด้วยนะครับผมฐานน้ำหมักเจ็ดรสนะครับผมในศูนย์ของเราจะเน้นเรื่อง วัตถุอุปกรณ์ในศูนย์ของเราที่มีนะครับผมเราจะเน้นเรื่องการทำน้ำหมักรสจืด เพราะว่าน้ำหมักรสจืดในศูนย์ของเราเนี่ยเราจะใช้ต้นกล้วยนะครับผม เพราะต้นกล้วยเป็นเป็นพืชที่หาง่ายนะครับผมเพราะในศูนย์ของเราก็มีปลูกเราจะใช้ต้นกล้วยนะครับ จริงๆอ่ะน้ำหมักมีทั้งหมดเจ็ดรสครับแต่ละรสเนี่ยครับมีประโยชน์แตกต่างกันนะครับผมโดยเฉพาะรสเปรี้ยวเนี่ยครับเราจะเป็นใช้เป็นหัวเชื้อในการทำน้ำยาอเนกประสงค์ได้นะครับผมฐานคนรักสุขภาพครับยาดมสมุนไพรนะครับผม ในเรื่องของยาดมสมุนไพรนะครับเราจะเน้นสมุนไพรในชุมชนเรา เพื่อให้คนในชุมชน หันมาปลูกสมุนไพรให้มากขึ้นครับผม ในส่วนที่เราหาไม่ได้ในในชุมชนเราแล้วก็ ซื้อจากที่อื่นนำมาใช้ให้เป็นยาดมสมุนไพรได้ครับผมฐานปลูกป่าห้าระดับนะครับผมการปลูกป่าห้าระดับมีประโยชน์นะครับผมเราปลูกตั้งแต่ระดับสูง กลางเตี้ยเลียดินกินหัวนะครับผมเพราะว่าการปลูกป่าห้าระดับเนี่ยสามารถปลูกในพื้นที่เดียวกันได้พืชแต่ละอย่างแต่ละระดับนะครับการหากินจะแตกต่างกันครับผม และทำให้สิ่งแวดล้อมหรือชุมชนเราน่าอยู่ยิ่งขึ้นด้วยครับผม ฐานจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ เป็นปุ๋ยชนิดหนึ่งนะครับผมที่มีต้นทุนต่ำนะครับผม เราใช้เพียงไข่หนึ่งฟองผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะและน้ำเปล่าห้าช้อนโต๊ะนะครับผมเราสามารถนำปุ๋ยไปรดต้นไม้ในสวนของเราได้ประมาณห้าหรือหกไร่เลยนะครับผมฐานคนร่องน้ำในศูนย์ของเรานะครับเราจะทำเป็น อี เอ็ม บอลนะครับผม อี เอ็ม บอลนี่คือการบำบัดน้ำเสียนะครับ สำหรับศูนย์ผู้นำจิตอาสาของเรานะครับอยากเชิญชวนผู้ที่สนใจนะครับผมศึกษาเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงหรือฐานการเรียนรู้ทั้งหมดสิบสองฐานของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนชาวบ้าน หรือต่างจังหวัดอะไรนะครับสามารถมาเรียนรู้ที่ศูนย์ของเราได้นะครับผม สำหรับใครที่จะมาศึกษาดูงานสามารถติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง แปด เก้า ห้า หก สอง ได้นะครับยินดีต้อนรับครับ